สวัสดีครับ มาแนะนำรถช่วงค่ำๆนะครับพี่น้องครับผม มีรถเข้าใหม่หลายคันนะครับ คันนี้คูโบต้า 40 3 ชิ้น 375,000 นะครับ คันนี้คูโบต้าตู้แอร์ 40 แรงปี 62 เหมือนกัน คันเมื่อกี้ปี 62 เหมือนกันนะครับ 335,000 นะครับ คันนี้อิซูซุปี 63 295,000 ยันมา 51 ปี 64 นะครับผม 315,000 49 แรงยันมา 245,000 ปี 55 YM 351A 51 แรงครับผม ปี 65 365,000 51 แรงเหมือนกัน YM นะครับ ปี 64 275,000 นะครับเมสซี่ 75 แรง 255,000 ยันมา 39 แรง 205,000 แล้วก็คูโบต้า M 5000 นะครับ 245,000 นะครับผม ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ แน่ครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่เบอร์เก่าเบอร์เดิม 0816004753 นะครับผมอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษมาบ่ฮอดจอดบ่ถึง โทรมาเด้อครับพี่น้องครับผม ขอบคุณทุกท่านครับ ขอให้เฮงๆรวยๆบ่เจ็บบ่จน จากใจ พีซีแทรกเตอร์ ครับ สวัสดีครับผม